กราบนมัสการค่ะปู่
กราบนมัสการครับปู่ครับ
อ่า อ่าอ่าเจริญพรเจริญพร
น้องเบลพารวยค่ะ
อ่า อ่าเป็นจังไดเนาะน้องเบลสบายดีอยู่เนาะกูเมื่อยเนาะ
ครับปู่เริ่มให้ห้าพระรวยแล้วบ่ครับ
บ่แม่นเพราะว่าช่วงนั้นมันไอ้ยังบ่ทันได้อันนี้เลขเพราะว่าเลขบ่ตรงวันกูเลยบ่ให้
อืม
เนี่ย
อืม
อย่ามันหลุด
หลายงวด
มันก็เขาอยู่งวดมัน บ่งวดมันมันเขาอยู่ศูนย์หาอยู่แต่อย่ามันหลุดนะบ่ตรงวันก็เลยว่าเอ้าจะว่าจะก่อนว่าตรงวันก่อนว่าอ่า
อืม ปู่กับบ่ได้ให้มาหลายงวดแล้วงวดนี้ปู่โทรมาปู่คงจะมีที่เด็ดนะน้องเบลว่าแม่นบ่ค่ะปู่
บอกดอกว่า แน่นอนแน่นอนบ่ต้องห่วงนะ
จ้า
นะ อ้าว สำหรับบนให้วิ่งหาเด้อบนวิ่งหาตัวเดียวเลย
บนวิ่งห้า
หาอยู่รับหน่วยบน นะหารับหน่วยบนเลยนะ
หน่วยบนห้าบ่ค่ะ
เออหน่วยบนหาเลยเออ
อู้ยแม่งคือหลายแท้ หลักหน่วยบนห้าวิ่งห้า
เออ วิ่งห้าเออ สามตัวเจ็ดเก้าห้า
สามตัวเจ็ดเก้าห้า
แม่สามตัวเจ็ดเก้าห้าเออ ตรงตรงอ่าเออ
จ้า
อืมเจ็ดเก้าห้าตรงตรงอ่า วิ่งหาบนหาอยู่รับหน่วยเด้อบนเด้อเออ
ค่ะ
อ่าเจ็ดเก้าห้าตัวเดียวทุนทุนจัดหนักได้เลย
เม็ดเดียวเลยบอกค่ะปู
อ่า เม็ดเดียวตรงๆเลยไม่ต้องมาไม่ต้องกราฟอีกช่วยด้วยอืมุ
ปาด บ ย
ห้ามกราฟนี่ว่ะ
คุณ คุณผู้ชมฟังได้ยินชัดป่ะคะเจ็ดเก้าห้าเม็ดเดียวไม่ต้องกลับเพราะว่าหาอยู่หลักหน่วย
บ่ต้อง หาอยู่รักหน่วยบน จัดจัดจัดหนักจัดเต็มเลย
บูจัดหนักจัดเต็มได้เลย
อ่า คันใช้ซื้อได้ซื้อฟอซื้อไปเด้อแล้วจะมือเขาจะมารับอีกแล้ว เห็นมันมาหันเลยไอ้เก้าศูนย์ห้าเขายังมารับอยู่ที่บ้านแถวบ้านนะ
อืม งวดที่ผ่านมาบอกค่ะปูปูได้ตัวใด
ตัวรอดจังหวะ แม่นว่าจะ ได้เก้าศูนย์ห้า
ปาด
ก่อน อ่าก็บอกก็เพราะฉะนั้นมันใจขาดงานไม่เอาจะ เอาขับก่อนว่าที่ชั่วโมงลงเดียวหรอกว่าอ่าอ่ะ เขาหันเก้าศูนย์ห้าก็วันนี้ก็ได้แล้วแต่เจ็ดเก้าห้าตัวเดียวนี่ละอ่า
ค่ะ
อืม บอกเอฟซีเลยจัดหนักจัดเต็มเลยเนี่ยไม่ต้องย่านดอกหาอยู่รักหน่วยบนอ่า อ่ามาแน่นอน
บัวเลขนิมิตบอกบัว
ฮะ
ปูเลขนิมิตเฮ้ยจังไหนครับก็ได้แข่งนะครับ
ซึ่งมีมีซึ่งคำนวณมันตรงกัน
อืม
อืม
เนี่ยมันเขาก็ขึ้นวนมาหันแล้ววันที่ผ่านมาเก้าศูนย์ห้าละเออ
อืม
มานี่นี่ก็ได้มันตรงกันนะเลขคำนวณก็ตรงกันมางวดนี้มันก็ตรงกันอีกช่องอันซึ่งนี่มีต้องคำนวณเออโทรบอกน้องเดียวคนน้าว่าเออ จึงได้ก็โอเคแล้วแบบจึงญาติหรอกว่า
อืม
ปู
ว่า
แล้วสองสองตัวปูหายตัวใดค่ะสองตัว
ของตัว
เก้าหาตัวเดียวหามกลับ
บุย
เก้าหาตัวเดียวหามกลับอืม
บนอย่างเดียวพร้อม
บนบนอย่างเดียวจะลงล่างเนี่ย <laughs> บนอย่างเดียวเลยว่าเออ หาอยู่รักหน่วยบน อืม
คุณผู้ชมนี่ที่เด็ดเลยเด้ค่ะ ที่เด็ดคักคัก
ว่า ก็ว่า
ปู
ปูเองเขามั่นใจนี่ปูก็บ่กล้าบอกน้องเบียวดอกเพราะว่างวดเช้ายังบ่บอกว่าเอาเอาเต็มก่อนว่าบ้านมันก็ฝันมันก็นี่มันคือเก่าก็เลยคำนวณว่าเขามันคือเก่าอ้าวแม่แล้วบัดว่าบอกน้องเบียวก่อนว่าอ่า
ค่ะ
บอกเอฟซีแน่ว่าคนนี้สมมีลาภแน่ว่า อ่า
งวดที่ผ่านมามีคนถูกน้ำปูบ่ค่ะ
แถวบ้านถืออะไรอยู่แต่กระจายสามตัวบาทละร้อยแล้วกัน สามตัวบาทละร้อยเออ
อืม
เออ เขาจะอยู่อย่างรับเลยบุญละไอ้เก้าศูนย์ห้าน่ะเออ มันก็ถืออยู่แล้วที่เขาจ่ายบาทละร้อยจังไงจังไหนสามตัวตรง
อืม
โอ
เฮ้ย้
ยว่า ต้นกับบาทละสี่สิบบาทเอาบาทเอาว่ะเอาเอาเบิ่งว่าแล้วเอาเด้อว่า
เอาอย่างเดียวตัวนี้เจ้ามือสิบ่ให้เฮาถูกนำเลยเนาะปู
ทำมันได้บ่ บ่บ่ปล่อยสองทางให้ลูกค้าเลยจะมือเอาอย่างเดียวยังว่าโอ้ยโหดดอกว่า ก็งวนเขามาถามเสียเอาไว้ ให้ไปหาสิ่งดนตรีก่อนเด้อว่า หาสิ่งดนตรีแล้วก่อนโหลดว่า
อ่าคุณผู้ชมตอนนี้ก็ โชว์ได้ไปค่ะคุณพ่อถึงเวลาโชว์ได้ไป
ตัวไหน
นั่นละ
คุณผู้ชมนี่คือตัวเลขของปู่อำเภอเดชนะคะงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะบนอย่างเดียวห้ามกลับเลยค่ะ
เดียว
เม็ดเดียวน้ำค่ะ
อ่าบนอย่างเดียวห้ามครับ อืม
ทางเพจเห็นชัดบ่ค่ะ
เห็น
ตรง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 
นี่ที่เด็ดอีหลีค่ะ ปู่อำเภอเดชนะคะบอกแล้วติดตามน้องเบลต้องมีเด็ดๆค่ะกับปูโทรมามือนี่แปลกๆเราหาหกสายปู ปูก็ต้องแบบอุ้ยมันแมนแล้วมั่นใจคักโทรมาตั้งหาหกสายปกติปูบ่โทรขนาดนี้
แม่นแม่คำว่ามั่นใจปูโบโทดอกเออเพราะว่ามันมั่นใจครับแล้วบอกเลยว่าว่าเจ๊ก็บอกน้องอยู่ให้ได้ว่าเออ
ค่ะ ค่ะปู
อืม บอกเอฟซีแน่ว่าเออเลขโอ้ต้องกลับเลขตรงๆพวกนี้อ่า หาอยู่รักรวยบนอืมมันละตามนั่นละ เออเจ็ดเก้าหาตรงๆไปหมด
เจ็ดเก้าห้านะคะ วิ่งบนห้านะคะ บนอยู่หลักหน่วยด้วยค่ะ
หาลักหน่วยบนเลยอืม
บนอย่างเดียวห้ามกลับนะคะบ่เปลืองงบค่ะคุณผู้ชม
หาลักหน่วยบน ห้ามกลับห้ามกลับอืมห้ามกลับสาตรงอย่างเดียวจัดได้จัดไปเลยท่านจะมือเขารับได้นะอ่าถ้าไม่รับได้ก็พอจัดไปเลย เนี่ยอีกบนเขาปีนดันหูจักแล้วนี่อ่า
แคป
อืม
แถวบ้านบ่รับแล้วนี่แถวพูดอีกบ่รับแล้ว
ตัวนี้นะบอค่ะ ปูอันแล้วบอค่ะตัวนี้
เขาบ่รับเลยนะ
เอา
เจ็ดเก้าห้านี่เขาบ่รับเลยเขาว่าบ่บ่เอาเขาว่าบางตัวบาทก็บ่เอาเขาว่า
เอาคือเป็นเลขอันบอค่ะ ปู
แค่พอดีนี่เขาบ่รับเลยจะมือ
เขารู้ว่าเลขมาจากปูหรือเปล่าค่ะ
เพราะว่านี่
เขาเลยว่ารับ
เออเมียนเขาว่าเลขจากปูนี่ล่ะเขาเฮงเขาเฮงเขาหันเก้าศูนย์ไอ้เก้าศูนย์ห้าหันน่ะ
อืม
เขาให้บาทละร้อยเขาว่าไม่ต้องหมดพันมาร้อยก็เอาเด้อว่ะอะไรก็เอาหลดว่ะ
เอาพี่น้องเห็น <coughs> เห็นชัดแคบหน้าจอท่านปะครับ
อืม
มีมีคนถามมี เอฟ ซี ถามว่างวดที่แล้วเข้าไหมคะน้องเดล ปูบอกว่างวดที่ผ่านมาเก้าศูนย์ห้าเข้าตรงๆเลยค่ะ
ได้
แต่ว่า
เก้าศูนย์ห้าตรงๆเขาจ่ายบาทละร้อย
จ้า
มีแถวบ้านเพื่อเดชนี่อ่า บางเจ้าก็บ่รับเช่นด้วยล่ะแต่งวดเขาหูแล้ว เขาบอกเขาว่าเขาบอกว่าบ่รับเลย นะบอกตรงเดียวก่อนว่าอ่ะอ่า
แคปหน้าจออีกที่หนึ่งเด้อค่ะ คุณผู้ชมก่อนที่ จะ นั่นเพราะว่าน้องเบลจะนั่นบ่โชว์โดนค่ะ มันผิดกฎค่ะ
เออ เออระวังเนี่ยระวังเนี่ยเออ
โชว์ตัวเลขนานไม่ได้นะคะ
โดนเตียนไปครั้งหนึงแล้วครับ
เจ็ดเก้าห้าค่ะ เจ็ดเก้าห้านะคะ
เจ็ดเก้าห้าตรงตรงห้ามกลับ จัดหนักจัดเต็มเลย
โอเคเนาะค่ะ คุณผู้ชมมันตัวเดียวนึง
ตัวเดียวละมาพอตรงกลับอืม หาอยู่รับหน่วยบน
หน่วยบนนะคะอ๋อ
อืม
ได้แล้วเนาะค่ะ
หาละอืม หาละ
ค่ะปู
จ้า
ไอ้ปูไห่พร เอฟ ซีญาติโยมที่เพิ่นเบิงถ่ายทอดสดตอนนี้นะคะปู
อ่า อ่า อ่าสาธุสาธุขอให้ญาติโยมทุกทุกคนที่ฟังกันตอนนี้และที่เมืองนี้ตอนนี้ก็ขอให้มีโชคมีชัยเด้อขอให้ร่ำให้รวย อ่าทุกคู่ทุกคน เอ่อ เอฟ ซี ของน้องเบลครับขอให้ได้รวยทุกคนทุกคู่ทุกคนเพราะว่ามาวันนี้ไม่ต้องห่วงหรอก บ่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ปูบ่บอกดอกจัดหนักจัดเต็มเลย เออแต่มือเขาจัดจะได้ก็เอาหลดเด้อ วันที่ผ่านมาบาอร่อยนะให้เขาให้เขาเห็นอยู่ฮะ วันนี้จัดไปเลย ตัวเดียวตรงๆอ่ะเออ ขอให้ร่ำรวยเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ครับครูครับ
ค่ะปู
ตอนนี้อ่าอ่า
ครับกราบนมัสการครับครูครับ
ค่ะสาธุ
อ่าเจริญพรเจริญพรโชคดีเด้อ
สาธุ
ค่ะ
เนี่ยเด้อน้องเดียวเด้อมีโชคชัยเด้อ
สาธุ สาธ
ค่ะปูสาธุค่
ุ
อ่าอ่าเจริญพร
ะ